สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Barbie ค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้พี่บาร์บี้จะมาสอนทำพัดให้น้องบาร์บี้นะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกาว กรรไกร ดินสอ ไม้บรรทัด แล้วก็กระดาษค่ะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะตัดกระดาษให้ได้ความกว้าง สิบเจ็ดเซนติเมตร แล้วก็ความยาว สิบสองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะทำกระดาษมาพับเป็นรูปพัดค่ะ เราจะกลับด้านให้เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็พับลงมา สามเซนติเมตรค่ะ ข้างละ สามเซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะพับกระดาษให้เป็นจีบพัดนะคะ เราจะพับไปแบบนี้นะคะ เป็นจีบเป็นจีบไปเรื่อยๆนะคะ พับไปแบบนี้เลยค่ะ สลับกันไปมานะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็พับกระดาษเข้าหากันให้เป็นรูปพัดนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการติดกาวด้านข้างและก็ตรงกลาง ตรงนี้เราจะใส่เชือกหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ติดกาวลงไปเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้พัดไว้ให้น้องบาร์บี้ไว้พัดแก้ร้อนแล้วค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่บาร์บี้ด้วยนะ สำหรับวันนี้พี่บาร์บี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ